สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับช่วย ยกระดับอุตสาหกรรมยางพาราของไทยเราให้ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับคุณอังคณาสิทธิการนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของการลงทุนในกองทุนทองคำนะครับจะต้องมีหลักคิดอย่างไรเพราะว่าช่วงนี้ราคาทองเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับจะพูดคุยกับ อาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนลูกค้าสินเชื่อทุกประเภทนะครับที่เป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารทุกประเภทแล้วก็ทุกสถานะที่ประสบกับปัญหา ในการชำระหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายย่อยหรือว่าธุรกิจ SME ก็ตาม ลูกค้าที่ค้างชำระ ไม่เกิน 90 วันและก็ยังมีสถานะยังไม่เป็น NPL ก็ตามหรือจะเป็นลูกค้าที่เป็น NPL ก่อน วันที่ 31 ธันวาคม 2566 เนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเพื่อขอคำปรึกษาและก็ร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้ร่วมกันกับทางธนาคารได้นะครับโดยติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขา ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีหรือจะเป็นสาขาที่สะดวกทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับและนอกจากนี้ธนาคารยังได้นำเอามาตรการสีไหม้ ซึ่งได้ขยายระยะเวลาจากเดิมในปี 2566 ออกมาแล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคมนี้ จะนำเอามาตรการดังกล่าวเนี่ยมาใช้ต่อไปนะครับสำหรับมาตรการสี่ไม่นั้น ประกอบไปด้วยการไม่ฟ้องการไม่ยึดทรัพย์การไม่ขายทอดตลาดและก็การไม่ฟ้องล้มละลายซึ่ง เป็นมาตรการที่จะนำมาใช้เพื่อการชะลอการดำเนินคดีนะครับทางกฎหมายด้วย สำหรับลูกค้าที่ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อทาง Facebook เข้าไปที่ GSB Society หรือจะเป็น ติดต่อโดยตรงก็ GSB Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรูปทรงเหมือนกับรถไฟฟ้านะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียง2รางวัลเท่านั้นมอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการ แล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับทางรายการจะมอบของขวัญพิเศษให้เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นและนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์นะครับซึ่งจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน 500,000 บาทด้วยกันอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 7.595 ต่อปีนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์นะครับซึ่งจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน 500,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยธนาคารจะคิดอยู่ที่ร้อยละ 7.595 ต่อปีโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีด้วยกันหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ให้วงเงินจำนวน 500,000 บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 7.595 ต่อปีรวมถึงมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 10 ปีเนี่ยนะครับคำถามคือ จะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับหมดเขตเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ร้านเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 20 มีนาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณอริยาพรกนกรัตน์นะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับกับเรื่องราวของคาร์บอนเครดิตจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมยางพาราของไทยเราได้อย่างไรพูดคุยกับคุณอังคณาสิทธิการนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอังคณาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยางพารากับคาร์บอนเครดิตมีความเชื่อมโยงกันยังไงครับคุณอังคณา
คือต้องบอกก่อนเลยว่าในบรรดาพืชยืนต้นนะคะ
ครับ
ยางพาราถือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถดูดซึม คาร์บอนไดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยความที่ตัวของเขาอะค่ะเขาปลูกด้วยลักษณะรูปร่างเขาเป็นพืชที่ผูกตรงอะค่ะไม่มีกิ่งก้านนะคะ
ครับ อ่า
มันทำให้สามารถดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะกว่าพืชชนิดอื่นด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอครับมันมีผลอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็
<laughs> ผมเพิ่งทราบอ๋อเหรอฮะอ๋อ
คือแต่อย่างไรก็ตามอะค่ะเราจะรู้สึกว่าแต่ถ้าเกิดเขาอะค่ะอายุเกินที่ช่วงกรีดยางลงไปอะค่ะการซึมก๊าซคาร์บอนไดของเขาอะค่ะจะลดลงอะค่ะ
ครับครับครับ ฮะ อ๋อครับคือหมายความว่าขึ้นอยู่กับอายุของเขาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดอายุแบบโตเต็มที่ที่สามารถกรีดน้ำยางได้อะค่ะช่วงนั้นถือว่าโตเต็มที่ก็สามารถดูดซึมเยอะได้ตาม
ครับ
สามารถดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีอะค่ะแต่พอ
อืม
เขาแก่ไปอะค่ะแก่ลงไปอะค่ะก็จะดูดซึมได้น้อยเหมือนกันค่ะ
ก็ตามอายุเขาคือถ้าเกิดกรีดยางได้น้อยมันก็จะตามลงไปด้วยใช่ไหมฮะตามอายุเขาเหมือนกัน
ใช่
อ๋อครับเอาแล้วอย่างนี้จะมีความสัมพันธ์ยังไงกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตแล้วก็การทำให้ยางพาราเนี่ยยั่งยืนแล้วฮะ
ก็ตัวกับตัว พืชยาง ก็คือเราพบว่าปัจจุบันนะคะคือเมื่อก่อนนะคะที่ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า ตัวปริมาณการส่งออกยางพาราของเราอะค่ะ
ครับ
ลดลงอะค่ะทำให้เกษตรกรนะคะมีรายได้ลดลงใช่ไหมคะเราก็เลยบอกว่า
ใช่ครับ
ตัวการขายคาร์บอนเครดิตอะค่ะอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะมาช่วยเสริมเกษตรกรได้อะค่ะ
อืม
ก็คือตัวตลาดคาร์บอนเครดิตก็เติบโตเรื่อยๆเมื่อก่อนตัวราคาคาร์บอนเครดิตอาจจะถูกลงแต่เดี๋ยวนี้ค่ะหลายประเทศอะค่ะเขาก็เริ่มให้ความสำคัญกับคาร์บอนเครดิตถูกไหมคะก็เลยบอกว่า
ครับ ถูกครับ
จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรค่ะ
อืมครับครับเชิญต่อนะครับคุณอังคณาฮะอย่างนี้เราต้องทำยังไงต่อฮะ
ก็อย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่อย่างไรก็ตามเราพบว่าคือถ้าเกิดสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยๆค่ะอาจจะ ขาย ค่ะทำการทำคาร์บอนเครดิตได้ยากอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่ต้นทุนในการที่จะใช้พัฒนาโครงการอะค่ะมันจะใช้จำนวนเงินมากเพราะว่าต้องจ้างผู้ตรวจสอบภายนอกตั้งสองรอบแล้วก็มีการพัฒนาโครงการสองสามรอบสอง
ครับ อืม
สามปีหนึ่งครั้งอะค่ะถ้าเกิดเป็นประมาณก็ประมาณ7 ปีก็ประมาณ 3 รอบถูกไหมคะก็เกือบ
ครับใช่ครับ
แสนแสนสองแสนเลยอะค่ะงานการนั่นนะคะ
โอ้โห หนักเหมือนกันนะฮะ
ใช่ก็เลยรู้สึกก็เลยแต่ก็คือสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่ใหญ่ๆอย่างเช่นแบบ
ฮะ
พวก โรงงานอย่างเช่นศรีตรังหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็สามารถทำได้เพราะเขาพื้นที่ใหญ่ถูกไหมคะ
ครับ ครับแต่ถ้าเกิดเป็นรายย่อยคงจะไม่ไหวไหมคนละ10
ค่ะ
20ไร่นี่คงไม่คุ้มกันอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
แต่ก็ คือสามารถทำได้ค่ะเคยโทรถามทางการยางอะค่ะก็คือ
ครับครับ
สามารถรวมเกษตรกรสามารถรวมพื้นที่กันได้ใช่ค่ะแล้วก็รวมพื้นที่กันให้มีพื้นที่เยอะๆอะค่ะแล้วก็
รวมกลุ่มกันอืม
จ้างผู้ประกอบทั้งหมดอะค่ะก็จ้างผู้พัฒนาโครงการเป็นรายเดียวอะค่ะให้มาดูทั้งหมดพอเสร็จแล้วอะค่ะพอเราได้ต้นทุน
ครับ
cost ในการที่จะพัฒนาโครงการมันก็จะลดลงถูกไหมคะเพราะว่าเราพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ
ถูกครับ ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมกลุ่มกันก่อนอื่นต้องให้ชาวสวนยางเขาเข้าใจก่อนไหมครับว่าคาร์บอนเครดิตนี่คืออะไรฮะ
คาร์บอนเครดิตก็คือปริมาณก๊าซเครดิต คาร์บอนเครดิตอะค่ะที่ต้นยางเราสามารถเก็บกักได้อะค่ะ
ครับ
โดยมันต้องมีวิธีการสำรวจของเขาอีกทีทางอบก
อ่าอ่าอ่าครับครับซึ่งเขาจะต้องไปดูอีกทีนึงว่าแต่ละต้นแต่ละต้นพื้นที่เท่านี้เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะฮะไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นรายละเอียดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งสามารถคาร์บอนเครดิตอะค่ะเราสามารถขายให้สำหรับพวกธุรกิจอื่นที่ก่อก๊าซคาร์บอนเครดิต
ครับ
ก่อก๊าซเรือนกระจกได้อย่างเช่นอุตสาหกรรมปิโตรเลียมหรืออุตสาหกรรมแบบที่เราเห็นกันนะคะที่เริ่มมีก็คืออย่างที่ภาคตะวันออกอะค่ะที่ปตทอะค่ะเขาได้มีการ
อืม รับซื้อฮะ
ซื้อคาร์บอนเครดิตจากชาวสวนยางอะค่ะเพื่อไปลด
อ๋อ
เขาค่ะ
อ๋อคือตอนนี้มีผู้ซื้อเพิ่งมีผู้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เป็นยังเป็นโครงการนำร่องดีกว่าค่ะที่
โอ้การนำร่องอืม
เขาลอง test เฉยๆอะค่ะก็เท่าที่นะคะ
อ๋อครับ แต่ผู้ซื้อในต่างประเทศมีไหมฮะ
คือจะบอกว่าด้วยโครงการของเรายังไม่ถึงมาตรฐานที่ระดับ โลกอะค่ะก็เลย
ฮ่า
ขายได้เฉพาะในประเทศไทยอะค่ะแต่
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบในอนาคตถ้าเกิดรัฐบาลพัฒนาค่ะก็สามารถขายได้ค่ะ
กับคุณอัคนาถ้าเกิดว่าจะเป็นให้ได้มาตรฐานเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงครับผมพยายามนึกภาพอยู่คุณอัคนา
คือเราต้องเข้ากระบวนการนะคะอย่างเช่นของทีเวอร์อะค่ะก็คือเขาหน่วยงานที่จะรับผิดชอบทางด้านนี้ค่ะก็จะเรียกว่าอบกค่ะองค์การบริหารการเรือนกระจกอะค่ะเขาก็จะ
ครับ
มาดูแลค่ะเราตอนแรกอะค่ะผู้ประกอบการก็ต้อง มีการวัดพื้นที่วัดอะไรก่อนว่าที่จะทำยังไงพอเสร็จแล้วค่ะก็ ก่อนที่เราจะ ลดการเรือนกระจกได้ค่ะคือเราต้องเปลี่ยนแปลงการปลูกเพราะว่าเราต้องทำพื้นที่ของเราอะค่ะให้เป็นแบบว่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยเพื่อที่จะได้สามารถเก็บกักก๊าซเรือนกระจกได้อย่างเช่นที่เห็นมาก็คือเปลี่ยนปุ๋ยที่ใช้อาจจะใช้เป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยชีวภาพหรืออะไรอะค่ะเสร็จแล้วอะค่ะก็เราก็จะพัฒนาโครงการไปเสร็จแล้วเราก็จ้างผู้ตรวจอะค่ะ
อืม
มาดูโครงการของเราหรือบางคนก็แบบ จ้างผู้ผลิตอะค่ะมาจ้างบางส่วนก็คือเท่าที่เห็นตอนณปัจจุบันเนี้ยค่ะที่โครงการยางแห่งประเทศไทยเขาได้ทำก็คืออาจจะให้แบบเกษตรกรบางส่วนนะคะที่ยังไม่มีความรู้หรืออะไรอะค่ะให้ลงทะเบียนกับเขาก่อนนะคะแล้วก็จะมาเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ครับ อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยของพี่น้องชาวสวนยางคือติดต่อไปที่การยางก่อนเลยนะฮะอันดับแรกก่อน
ได้ค่ะหรือไม่ถ้าเกิดอยากพัฒนาเองก็
นะครับ
ลองไปถามการยางว่าขั้นตอนการพัฒนาเป็นยังไงได้ค่ะเพราะเขาก็จะ
อ๋อแต่ผมกำลังคิดอย่างนี้คุณอัคนาไม่ทราบว่าแนวคิดจะถูกหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเรารวมพื้นที่ได้จากเดิมเรามีอยู่แค่20ไร่เนี่ยรวมกันได้เป็นสัก100ไร่200ไร่อะไรก็แล้วแต่นะฮะพื้นที่ใกล้ๆกันเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไม่ต้องคิดมากสิครับคุณอัคนาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปลองไป พอรวมกันได้เยอะเราก็ไปปรึกษาการยางอะค่ะว่าตอนจะเป็นยังไงค่ะได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ เออเราก็ไม่ต้องไปคิดเดี๋ยวปล่อยให้คนที่เขารู้เรื่องเนี่ยทำไปเราก็รอเฉยๆรอรับตังค์อย่างเดียว
อ๋อแต่มันก็เหมือนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้ค่ะที่
ใช่ใช่
การยางอะค่ะเขาก็บอกว่ามันค่าพัฒนาโครงการมันก็เยอะอยู่เราก็อาจจะได้กำไรน้อยกว่า
ฮะ ไม่เป็นไรอันน้อยคิดเพื่ออนาคตไปก่อนดีกว่าปล่อยมันอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้ทำอะไรถูกไหมฮะโดยหลักการ
ได้ค่ะได้
เออครับทีนี้ปกติเนี่ยถ้าสมมติมันทำได้แล้วก็เกิดผลเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยราคาตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้มแต่ว่าอนาคตอีกสักกี่ปีมันถึงจะเริ่มเห็นจุดที่ใช้คำว่าจุดคุ้มทุนก็ได้ครับคุณอังคณา
ก็เท่าที่ลองคำนวณนะคะก็คือการที่จะปล่อยได้อะค่ะก็คือจะปล่อยได้ประมาณ7
ครับ
ปีอะค่ะ
7 ปี
ซึ่งพัฒนาโครงการให้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็7 ปีก็จะเริ่มปล่อยได้ค่ะ
7 ปีนี่เป็นจุดที่เขาโตเต็มที่แล้วสามารถกรีดยางได้แล้วพอดีใช่ไหมฮะ
คือมันเป็นตามธรรมเนียมของอบกค่ะว่าเขาต้องมีการทั้งหมดถ้าเกิดเป็นไม้ยืนต้นดูการพัฒนาทั้งหมด3
ครับครับ
รอบซึ่งรอบหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ2 ถึง 3 ปีอะ
ครับตีว่า3 ปีก็ได้ประมาณ3รอบ 2รอบ2รอบครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มปล่อยได้เพราะว่าเหมือนอบกเขาก็ต้องคอยวัดตัวการเรือนกระจกของเราไปเรื่อยๆอะค่ะคอยตอบ
อืม ครับ อันนี้แหละคือค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งตอนนี้อาจจะยังสูงอยู่แต่ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมีคนที่ให้บริการอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆราคาอาจจะต่ำลงก็ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าปัจจุบันก็คือเหมือนแบบทางที่เหมือนประเทศไทยหมายถึงว่าเรายังใช้แบบสมัครใจถูกไหมคะการปล่อยก๊าซแบบเรือนสมัครใจก็คือ
ฮะ อ่าครับครับ
ต่อไปในอนาคตอะกลายเป็นว่ามันต้องบังคับว่าทุกธุรกิจอะค่ะ
อืม
ต้องแบบมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถูกไหมคะมันก็กลายเป็นว่าดีมาถึงแม้ว่าดีมาอุปทานมันจะสูงขึ้นแต่ดีมานมันก็สูงขึ้นตามด้วยอะค่ะ
ครับ อืมครับอันนี้จะรวมไปถึง มาตรการจาก นานาประเทศโดยเฉพาะยุโรปด้วยหรือเปล่าฮะอย่างซีแบมอะไรพวกนี้จะเกี่ยวข้องด้วยไหมฮะ
ใช่ เกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็เหมือนหลายประเทศ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ก็จะใช้ด้วยก็คือเหมือนเขาก็พยายาม ดูตัวก๊าซคาร์บอนด้วยค่ะอย่างเช่นแบบตัวสินค้ายางเองก็มีเหมือนกันว่าเหมือนแบบ
ครับ
ว่า ยางล้อที่เราใช้อะค่ะก็มีตัวยางพาราปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่ด้วยอะค่ะ
ฮะฮะ โอ้คำนวณละเอียดงั้นเลย
ใช่ค่ะ
มันแล้วอย่างนี้แล้ว
เพราะว่าเหมือนเราจะเริ่มปล่อยให้คือเขาบอกว่าในอนาคตก็คือพยายามจะให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตเป็นศูนย์นะคะในปี 2593อะค่ะ
อืม ครับครับแต่นี่คือต้นทุนเท่านั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือถ้าเกิดขายได้มันก็คุ้มอะค่ะก็คือประเด็นก็คือเกษตรกรหรือต้องมีพื้นที่ขนาดใหญ่อะค่ะถ้าเกิดมีพื้นที่ขนาดใหญ่คอสในการที่พัฒนาโครงการนะคะมันจะลดลงด้วยค่ะ
ครับ อืมครับแต่เราคำนวณหรือยังครับว่าควรจะมีพื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่ได้เผื่อเขาจะรวมกลุ่มกันได้เนี่ยคุณอัคนา
เท่าที่ดูอะค่ะที่เราลองคำนวณนะถ้าเกิดขนาดใหญ่ที่พอคุ้มทุนที่เห็นก็ประมาณสัก1,000 ไร่อะค่ะ
พันไร่ขึ้นไป
ใช่ค่ะซึ่งแบบเท่าที่คุยกับการยางก็เหมือนการยางก็ที่เห็นการยางจะ รวมกลุ่มเกษตรกรให้ได้มากอะค่ะก็เพื่อจะลดคอสตัวนี้ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อครับซึ่ง ก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในพื้นที่ติดๆกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่จำเป็นต้องก็คือต้องระบุไปเลยว่าอยู่พื้นที่ขนาด
แปลงไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าในการจะทำคาร์บอนเครดิตได้เขาเนี่ยมันต้องมีการระบุพื้นที่ที่จะวัดด้วยอะค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่ไหนแล้วลักษณะของพื้นที่เป็นยังไงด้วยค่ะ
อืม ครับ อ๋อซึ่งแหมยางแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันอีก
และอีกอย่างที่สำคัญนะคะก็คือต้องเป็นพื้นที่ที่มีโฉนดที่ดินหรือสปกค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นสปกค่ะเจ้าของที่กับเจ้าของโครงการกับเจ้าของที่เป็นตัวสปกค่ะต้องเป็นชื่อคนเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพื้นที่ที่แบบเข้ามาจากกรมราชพัสดุหรืออะไรก็ยังไม่ได้อะค่ะ
ครับ อ๋อยังไม่ได้นะฮะต้องเป็นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะก็เลยย้ำที่สำคัญก็คือประเด็นนี้ค่ะ
นะครับอืม อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้ตามรูปแบบนี้เนี่ยมันเราจะได้เห็นภาพที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับคุณธนา
ก็
เริ่มจากเกษตรกรก่อนเลยใครที่คิดจะปลูกยางเนี่ย
อาจจะได้ว่าเกษตรกรก็อาจจะแบบเพราะว่าราคามันก็ต้องบอกว่ายางราคาช่วงนี้ก็แบบขึ้นขึ้นลงลงถูกไหมคะแล้วก็แบบ
ครับครับ
ตัวปริมาณการส่งออกมีแนวโน้มลดลงก็คืออาจจะส่งผลดีให้เกษตรกรนะคะทำให้มีรายได้จากตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะและในอนาคตคาดว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าหลายธุรกิจให้ความสำคัญกับตัวนี้ถ้าเกิดเขาเหมือนแบบ
อืม
เขาไม่สามารถลดตัวคาร์บอนเครดิตในโรงงานเขาได้เขาก็อาจจะมาซื้อของเราด้วยค่ะ
ครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวใช่ไหมฮะปลูกยางพาราอย่างเดียว
เท่าที่ดูเคยมีอะค่ะเขามีโครงการหนึ่งอะค่ะที่ทำด้วยกันก็คือเขาปลูก ตัวยางพาราด้วยแล้วก็ปาล์มด้วยค่ะแล้ว
ปาล์มด้วยเพราะพื้นที่มันใช้พื้นที่ใกล้เคียงกันอืม
เขาก็ ใช่ค่ะแล้วเขาก็ใช้พื้นที่เขาก็เขียนระบุไปว่าตัวโครงการเขาอะค่ะมีพื้นที่เท่าไหร่เป็นปาล์มเท่าไหร่เป็นยางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อให้มันตรงนั้นเองนะครับว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรก็ว่าไปตามนั้น นะครับซึ่งก็น่าจะเกิดผลในช่วงระยะเวลาอีกนานสักเท่าไหร่ครับคุณอังคณา
ก็ถ้าเกิดเนี้ยก็คือเริ่มจะใกล้เข้ามาแล้วก็หลายประเทศเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 25เรายังเห็นมาตรการ
ครับ
CBAM อะค่ะที่ปี 2566อะค่ะที่เริ่มใช้แล้วถูกไหมคะแล้วก็ในอนาคตคาดว่าจะใช้แบบแรงขึ้นก็คือ
ครับ
2570 หรืออะไรเงี้ยก็เริ่มแล้วอะค่ะ
อืม ครับก็คง
อีกไม่กี่ปีค่ะ
ปีนี้มันปี67แล้วนะฮะอีก3ปีเอง
ใช่3-4 ปีนะคะ
อ๋อก็ยังมีเวลาเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกยางไปแล้วสักปี2ปีเนี่ยควรจะต้องศึกษาเพื่อเป็นการล่วงหน้าแล้วมั้งฮะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะได้เพิ่มรายได้ให้แก่ตัวเอง
ใช่ใช่
ค่ะ
เหลือเวลาอีก3ปีเองส่วนใครที่ปลูกอยู่แล้วเนี่ยคุณอังคณามีคำแนะนำไหมอาจจะต้องไป rotate พื้นที่ยังไงหรือเปล่าครับตรงนี้
คือประเด็นคือก็คือพยายามเปลี่ยนการปลูกอะค่ะปกติถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเคมีก็พยายามเปลี่ยนมาเป็นการลดใช้ปุ๋ยอย่างเช่นตัววาสีตังนะคะที่เคยอ่านโปรเจกต์เขามาค่ะเพราะว่า
ครับครับ
ต้องเขียนนะคะก็คือประมาณว่าเขาก็เปลี่ยนการลดการใช้ปุ๋ยที่ปล่อยก๊าซพวก เรือนกระจกหรือก๊าซอะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะค่ะแล้วก็เราก็เมื่อ
อืม
มันจะทำให้พื้นที่เราสามารถเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะเลยอะค่ะ
อืมครับโอ้มีผลนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นของการให้ปุ๋ยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็ต้องศึกษารายละเอียดกันเอาเป็นว่ามีคำแนะนำสำหรับเกษตรกรไหมคุณอังคณา
ก็ถ้าเกิด ก็มีหน่วยงานนะคะที่อยากให้ความรู้ถ้าเกิดสนใจหรืออะไรก็จะมีตัวอบกกับตัวองค์การบริหารการเรือนกระจกกับการยางอะค่ะเพราะว่าคุยกับการยางเหมือนการยางเขาก็พยายามทำแผนนี้ให้เร็วที่สุดอะค่ะเหมือนเขาก็ต้องการทำพื้นที่ตัวการโครงการคาร์บอนเครดิตในสวนยางอะให้ได้เยอะที่สุดเหมือนกันค่ะก็สามารถไปทำข้อมูลการยางได้ค่ะถ้าเกิดสนใจนะคะหรือไม่ก็แบบอาจจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปศึกษาก็ได้ค่ะเพื่อให้มันลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ครับ เพราะฉะนั้นมีเวลาทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตสามารถ search Google หาได้เลยสบายมาก
แต่ถ้าเกิดอยากรู้แบบลึกซึ้งก็สามารถไปทำการยางได้หรือการยางเขาก็มีให้ลงทะเบียนเกษตรกรเพื่อจะมาแต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ทดลองก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ
ครับ อืม
เข้าไปลงทะเบียนของการยางก็ได้ค่ะ
ครับครับลองดูนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณอังคณาครับขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอังคณาสิทธิการนะครับนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับเรื่องราวของยางพารากับคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่งก็มีความเกี่ยวโยงกันน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าช่วยในการที่จะเปลี่ยน ใบไม้หรือว่าใบยางพาราที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยหรือว่าต้นยางพาราที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยให้กลายเป็นเงินได้มันก็น่าสนใจนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งไปคุยกันเรื่องของการลงทุนในกองทุนทองคำ นะครับพูดคุยกับอาจารย์กิติพัฒน์แสนทวีสุขอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ย คำถามนะครับคำถามก่อนที่เราจะพักกันถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ให้วงเงินเอาไว้จำนวน 500,000 บาทนะครับ จะธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 7.595 ต่อปีโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนาน 10 ปีด้วยกันคำถามคือว่า สินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์เนี่ยหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบมาทาง Inbox ได้เลยเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ